เคิลโอเว่นแอบสงสัยนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มห่วยหรือว่าร่วมกันเล่นไล่รูเบนอโมริม สวัสดีนะครับขอรับสู่ช่องบูทงของจริงต้องบูทงนะครับตอนนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบูทงเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอไปเกาะติดควันหลงนะครับของศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พลาดโอกาสเก็บ3แต้ม2เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากที่บุกไปแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดหมดรูปเลยครับฟอร์มของปีศาจแดงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเมื่อเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเฉือนเอาชนะเชลซีไป2-1นะครับซึ่งแน่นอนว่าชนะเหนือเชลซีก็อาจทำให้เตะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับประกอบกับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทบไม่มีโปรแกรมลงแข่งขันเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปแถมฟุตบอลคาราบาวครับก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยก็เท่ากับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พักมาเต็มๆทั้งสัปดาห์นะครับแถมได้เพลย์เมเกอร์อย่างมาติอุสคุนยานะครับฟิตเต็มถังออกซับไปสู่ตัวจริงนะครับร่วมกับทางเบนจามินเชสโกแล้วก็ในรายของแบรนด์เอเบอร์โมที่กลับไปเจอทีมเก่าด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเพียงแค่ต้นเกมเนี่ยฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดก็ได้ประตูขึ้นนำนะครับจากนั้นก็นำห่างไปเป็น 2-0 ก่อนที่แมนยูจะไล่มาเป็น 2-1 นะครับจากลูกยิงของเบนจามินเชสโกนะครับซึ่งสามารถปลดล็อกนะครับยิงประตูแรกให้กับแมนยูได้สำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามบรูโน่ แฟร์นันเดสในครึ่งหลังก็มาพลาดจุดโทษก็ทำให้ทีมชวดโอกาสที่จะตีเสมอได้สำเร็จนะครับสุดท้ายก็โดนเบรนท์ฟอร์ดทำประตูปิดกล่องนะครับแล้วก็เอาชนะไป3-1ก็เท่ากับว่านะครับผลงานการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอาโมริมตอนนี้คุมทีมไป33นัดนะครับเก็บได้เพียงแค่34แต้มเท่านั้นจากการชนะแค่9นัดเสมอ7แล้วก็แพ้17นัดนะครับยิงไป39ประตูและเสียไปถึง53ประตูนะครับเรียกว่าเป็นสถิติที่ย่ำแย่มากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญในยุคของรูเบนอาโมริมเนี่ยแมนยูไม่สามารถเก็บชัยชนะได้8เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับทำให้ปีศาจแดงเนี่ยกลับมาอยู่สถานการณ์ที่กดดันอีกครั้งนะครับซึ่งหลังเกมไมเคิลโอเว่นนะครับอดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษแล้วก็ของลิเวอร์พูลแมนยูแล้วก็เรอัลมาดริดรวมไปถึงนิวคาสเซิลก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ได้อย่างน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะความผิดพลาดของนักเตะซึ่งทางโอเว่นก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ตั้งข้อสังเกตการเล่นของแมนยูไนเต็ดนะครับโดยเฉพาะวันนี้ดูแปลกไปบ้างนะครับบรูโน่ แฟร์นันเดสพลาดจุดโทษจากการยิงที่เบามากๆนะครับแทบไม่มีชั้นเชิงในการยิงนะครับแล้วก็ทีมการดิโก้ดาโลเนี่ยปล่อยให้นักเตะตำแหน่งปีกเดี๋ยวว่างเดื้อๆเลยนะครับจนนำไปสู่การเสียประตูที่ 2 นั่นเองนะครับซึ่งโอเว่นบอกเลยครับสัญญาณแบบนี้มันเป็นสัญญาณที่แปลกๆแล้วก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยยกตัวอย่างนะครับในช่วงที่เขาค้าแข้งให้กับเรอัลมาดริดเนี่ยสถานการณ์แบบนี้คล้ายๆกันกับเรอัลมาดริดตอนนั้นเลยนะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เรอัลมาดริดเนี่ยมีการเปลี่ยนโค้ชถึง 3 คนนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นประเด็นที่ไมเคิลโอเว่นเนี่ยสงสัยว่านักเตะแมนยูเนี่ยเล่นรวมหัวกันนะครับที่จะทำให้ทีมผลงานไม่ดีแล้วก็เพื่อทำให้ทางรูเบน อโมริมเนี่ยโดนปลดออกจากตำแหน่งกุนซือหรือเปล่าแต่เอาจริงๆนะครับไม่ต้องไปโทษอโมริมนะครับโทษนักเตะนี่แหละเพราะว่านักเตะเนี่ยฟอร์มห่วยสุดๆนะครับนักเตะแมนยูก็เล่นได้แค่นี้โดยเฉพาะดาโลนี่กลายเป็นดาลั่วนะครับเรียกได้ว่าเป็นบ่อน้ำมันชั้นดีเกมบุกก็จ่ายบอลไม่แม่นเปิดบอลไม่แม่นนะครับเปิดไปเสาไกลส่วนรูเบน อโมริมนะครับสถิติที่ผมพูดมาช่วงต้นเนี่ยเป็นการการันตีแล้วก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเขาไม่ดีพอที่จะคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยเฉพาะการแก้เกมต่างๆก็แก้ช้าแล้วก็แก้เหมือนเดิมนะครับคือถอดกองหลังออกเอากองหลังเข้านะครับแล้วก็สลับนักเตะที่ลงสนามเนี่ยมั่วไปหมดเลยนะครับเมสันเมาส์ลงมาก็ส่งไปเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กหรือว่าไบอันเอโบโมที่ลงมาตั้งแต่ต้นเกมพอเล่นไปเล่นมาช่วงท้ายเกมกลายไปเล่นเป็นวิงแบ็กหรือว่าเล่นกองหน้ามั่วซั่วไปหมดเลยนะครับก็ทำให้นักเตะหลายคนเนี่ยมีความกดดันแล้วก็ไม่สามารถรีดฟอร์มเก่งออกมาได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนัดไหนนะครับที่โดนนำเนี่ยแทบจะปิดประตูชนะเลยนะครับก็เท่าว่าตอนนี้รูเบน อโมริมสถานการณ์กดดันมากๆนะครับตัวเขาเองหลังเกมนะครับก็บอกว่าการที่ทีมแพ้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับระบบการเล่นไม่เกี่ยวกับหลัง3ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าทีมมีการเตรียมตัวพร้อมที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าพอลงสนามจริงนักเตะมันทำไม่ได้นั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยการที่เขาเป็นกุนซือเนี่ยเขามีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบกับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะในเรื่องของความเป็นผู้นำนะครับจังหวะที่โบโน่ได้ยิงจุดโทษตัวเขาไม่กล้ามองไม่ได้ไปให้กำลังใจหรือกระตุ้นใดๆเพียงแค่นั่งแล้วก็ก้มหน้าเท่านั้นนะครับแค่นี้ก็แสดงเห็นแล้วนะครับทั้งฝีมือทั้งราศีต่างๆไม่เหมาะกับการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบอร์ดบริหารเนี่ยไม่กล้าที่จะปลดรูเบน อโมริมนะครับแล้วก็ยังสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าถ้าสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆนะครับโอกาสที่ฟอร์มจะดำดิ่งหรือไปไกลกว่านี้แทบไม่มีให้เห็นนะครับเอาง่ายๆคริสตัลพาเลซใช้โอลิเวอร์ กลาสเนอร์คุมทีมเล่นในระบบเดียวกันแต่ว่าโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ใช้เวลาไม่นานปรับจูนพาเลซให้กลับมาดุดันแล้วก็เล่นได้อย่างมีระบบเกมรุกดุดันมีวิธีการเข้าทำที่ชัดเจนเกมรับเหนียวแน่นแต่รูเบน อโมริมยิ่งทำยิ่งแย่นี่ก็เป็นสถานการณ์ที่แตกต่างของกุนซือที่ใช้วิธีการเล่นกองหลัง3คนนะครับก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายเนี่ยเกมกับซันเดอร์แลนด์ถ้าแมนยูไม่สามารถเก็บชัยชนะเหนือแบลดำได้รูเบน อโมริมจะโดนไล่ออกจากตำแหน่งหรือเปล่าหรือว่าดวงยังแข็งสามารถเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้เดี๋ยวจะได้รู้กันสำหรับอนาคตของแมนยูและก็รูเบน อโมริมนะครับนี่เป็นในเรื่องราวควันหลงที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงมาไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ